สวัสดีครับ พบกับสารพัดสารพันกันอีกเช่นเคยครับ และสำหรับคลิปนี้เป็นความเคลื่อนไหว ยังคงอยู่ที่เรื่องราวการเคลมวัฒนธรรมไทยของคนเขมรตามที่เห็นในภาพนี้เลยนะครับ ขนมไทย ทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง เม็ดขนุน และอีกหลากหลายชนิดที่ชาวเขมรเคยโพสต์ขายในโซเชียลมีเดียและบอกชัดเจนว่าเป็นขนมไทย แต่พอเวลาผ่านไปไม่กี่ปี ก็มีชาวเขมรจำนวนหนึ่งเคลมว่าเป็นขนมเขมรโบราณ เป็นขนมพื้นเมืองขนมพื้นบ้านของเขมร เป็นเค้กเขมร ตัวเองเป็นต้นตำรับเป็น original ไปแล้วนะครับ ทั้งๆที่มีหลักฐานชัดเจนโพสต์ไว้ก่อนหน้าไม่กี่ปีในโซเชียลมีเดียยืนยันว่าขายขนมไทย เป็นการเคลมขนมไทยโดยไม่ละอายใจสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวแล้วนะครับ ขอมองว่าวิธีการแบบนี้เป็นการกัดกร่อน กัดเซาะวัฒนธรรมไทย เป็นการบิดเบือนข้อมูล สร้างความสับสนเกี่ยวกับข้อมูลของขนมไทยของเรา และหากยังคงมีชาวเขมรเคลมขนมไทยอยู่อย่างต่อเนื่องแบบนี้ อาจจะมีคนหลงเชื่อว่าขนมไทยที่ชาวเขมรโพสต์ขาย เป็นขนมเขมร เป็นเค้กเขมรโบราณ เขมรเป็นต้นฉบับของขนมไทย ข้อมูลบิดเบือนเหล่านี้แพร่กระจายในโซเชียลมีเดียเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และก่อนจะไปติดตามรายละเอียดในช่วงต่อไป ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กันด้วยการเข้ามาชมคลิป และเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับสารพัดสารพันยังไงก็ฝากติดตามผลงานกันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากการที่ชาวเขมรอาศัยทำมาหากินกับขนมไทย คนไทยเราก็คงไม่ได้สนใจอะไรมากมาย หากไม่มาเคลมกันว่าเป็นขนมเขมร หลังจากผ่านไปไม่กี่ปี เท่าที่เห็นมีการโพสต์ขายขนมไทย จากเพจ asean skyline ได้รวบรวมขนมไทยชนิดต่างๆ ที่ชาวเขมรมาโพสต์ขาย ตั้งแต่ปี 2018 หลังจากระยะเวลาผ่านไป 5-6 ปีเขมรเคลมขนมไทย ด้วยการโพสต์ขายในโลกออนไลน์ สื่อออกมาในทำนองว่าเป็นขนมเขมรดั้งเดิม เป็นขนมเขมรโบราณ เป็นต้นตำรับเป็น original ทั้งที่ก่อนหน้านั้นก็ยอมรับว่าเป็นขนมไทย แต่ปัจจุบันกลายเป็นขนมเขมรแบบงงๆ แม้แต่ชื่อเรียกเป็นเค้กบ้างเป็นขนมบ้าง ซึ่งมันจะแตกต่างจากขนมไทยที่มีที่มาที่ไปอย่างชัดเจน อย่างเช่น ขนมทองหยิบทองหยอดฝอยทอง เป็นต้น เราได้รับอิทธิพลวิธีการทำขนมหวานเหล่านี้จากท้าวทองกีบม้า ชาวต่างชาติที่มีเชื้อสายโปรตุเกสเผยแพร่วิธีการทำขนมหวานจากบ้านเมืองของตนเอง ผสมผสานกับวัตถุดิบในท้องถิ่น มีประวัติความเป็นมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแห่งกรุงศรีอยุธยา กลายเป็นขนมไทยโบราณ ที่ยังคงได้รับความนิยมมาจนถึงปัจจุบัน และยังมีขนมไทยอีกหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นเม็ดขนุนตะโก้ ลูกชุบ ขนมชั้น สังขยาฟักทอง และอีกหลายอย่าง กลายเป็นขนมเขมร เป็นเค้กเขมรโบราณ จากการที่มีชาวเขมรกลุ่มหนึ่งมาเคลมขนมไทยของเราครับ ขอยกกรณีตัวอย่างความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นมาแล้วเมื่อปีที่ผ่านมา จากทูตชาวอังกฤษดำรงตำแหน่งอยู่ที่กัมพูชา แต่มีโอกาสได้มาเยือนประเทศไทย เมื่อมาเห็นขนมไทยในเมืองไทยและมีความเชื่อและความเข้าใจด้วยการโพสต์รูปขนมไทยและบอกเป็นขนมเขมร จนเป็นประเด็นดราม่าทัวร์ไทยไปลงกันฉ่ำมาแล้ว จากการที่เพจ asean skyline รวบรวมภาพขนมไทย ที่ชาวเขมรเคยโพสต์ขายเอาไว้บนโลกออนไลน์ ผ่านไปไม่กี่ปีเคลมเป็นขนมเขมร ถือว่าเป็นหลักฐานชั้นดี เอาไว้แหวกหน้าชาวเขมรที่คิดจะเคลมขนมไทย นอกจากนี้แอดมินเพจ asean skyline เขาได้โพสต์ข้อความไว้อีกว่า ไม่เพียงแค่ชุดประจำชาติของไทย แต่ชาวเขมรยังรักขนมหวานของไทย และกลายเป็นแฟนตัวยงของวัฒนธรรมไทย แล้วแอดมินเพจยังขอขอบคุณสำหรับการสนับสนุนเสื้อผ้าไทย อาหารและวัฒนธรรมไทยทำให้วัฒนธรรมไทยมีอิทธิพลแผ่ขยายไปเพิ่มมากขึ้น จากข้อมูลหลักฐานที่ชัดแบบนี้แน่นอนครับ ชาวเขมรไม่ยอมรับความจริงอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของชาวเขมรว่าจะเข้ามาแถด้วยข้อมูลหลักฐานหรือเหตุผล แบบไหนและพี่น้องชาวไทยของเราจะตอบกลับชาวเขมรด้วยข้อมูลหลักฐานและเหตุผลว่าอย่างไรบ้าง ไปรับฟังความคิดเห็นบางส่วนที่น่าสนใจกันครับ เริ่มที่ความคิดเห็นของชาวเขมรคนแรก ได้เข้ามาตั้งคำถามว่า มันแย่แค่ไหนมีการยั่วยุเมื่อใดก็ตามที่พวกเขาเถียงกัน เข้าข้างเสียมหรือข้างเขมรคุณเป็นสัญชาติไหน ชาวเขมรคนนี้น่าจะตั้งคำถามแอดมินเพจที่นำข้อมูลพวกนี้มาแชร์นั่นแหละครับ แล้วก็มีพี่น้องชาวไทยของเราเข้ามาตอบกลับชาวเขมรคนนี้ว่า มันคือความจริงที่คนเขมรไม่ยอมรับ ชาวเขมรคนเดิมเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับว่า เพราะไม่จริงจึงไม่ยอมรับ นี่แหละครับเป็นการโต้แย้งแบบไม่มีหลักฐาน ไม่มีข้อมูลอะไร เรียกว่าเป็นการเถียงหัวชนฝานั่นแหละครับ แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับชาวเขมรคนนี้อีกครั้งหนึ่งว่า อย่าไปเถียงกับเขมรเลย ถ้าเถียงกับคนทั่วไปจะมีการนำหลักฐานมาถกกัน แต่เถียงกับเขมรจะเจอต่อว่ากับการอ้างอิงกำแพง หลังจากนั้นก็มีการโต้แย้งกันอีกหลายคอมเมนต์ ซึ่งมีการนอกประเด็นไปไกลก็เลยต้องขออนุญาตข้ามไปความคิดเห็นของชาวเขมรคนต่อไป โดยเขาบอกว่าคนเขมรมักจะบอกเสมอว่ามาจากไหน โจรมันผิดตรงไหนเอาของเขาไปตะโกนบอกให้โลกรู้ ว่าเป็นของเขาไม่อาย ครับใช้โปรแกรมอัตโนมัติแปลภาษาก็อาจจะงงๆหน่อยนะครับ เขาน่าจะหมายถึงว่าเสียมน่ะเป็นโจร และเอาขนมของเขมรมา และบอกให้ชาวโลกรู้ว่านี่เป็นขนมของเสียมอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วมีคอมเมนต์ตอบกลับ เป็นการอธิบายให้ชาวเขมรคนนี้เข้าใจ ถึงความหมายของการโพสต์ภาพขนมเหล่านี้ว่าเขมรไม่เข้าใจความหมายที่เขาโพสต์ ที่เขาโพสต์หมายถึงมันเป็นภาพเก่า ที่เขมรเคยยอมรับว่าเป็นขนมไทย แล้วกลายเป็นขนมเขมรโบราณไปแล้ว แถมทำตำราด้วย และบอกว่าไทยคัดลอกเขมร เขมรยอมรับอะไรหรือ แล้วชาวเขมรคนเดิมเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับอีกครั้งหนึ่งว่า ทั้งหมดรวบรวมโดยคนไทย ทั้งหมดโกหก ครับสำหรับความคิดเห็นของชาวเขมรก็มีไม่มากเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปฟังความคิดเห็นของคนไทยที่น่าสนใจและเป็น3คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์แรกแสดงความคิดเห็นว่า ทองหยิบทองหยอดฝอยทองเกิดสมัยอยุธยา ไทยยังให้เครดิตว่ามีชาวโปรตุเกสเข้ามาถ่ายทอดวิชาให้ จนมีทำขายกันอย่างแพร่หลาย ส่วนเขมรมาศึกษาดูงาน จากร้านขนมที่เพชรบุรี พอกลับไปกลายเป็นต้นตำรับทันที ไม่มีประวัติที่มา ความคิดเห็นต่อไปบอกว่า ชาวเขมรแรกๆ ก็บอกขนมไทย พอขายไปนานๆ ก็กลายเป็นขนมเขมรโบราณ ที่เขมรไม่รู้ก็คือขนมไทยพวกนี้ มีที่มาหลักฐานการคิดค้นชัดเจนมาก ต่อไปจะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ได้เข้ามาแนะนำไว้ว่า แคปเอาไว้วันเวลาเปลี่ยนหัดทำจนคล่อง แล้วจะกลายเป็นเค้กเขมรโบราณทันที คนชาตินี้ส่วนมากเคลมเก่ง ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับความคิดเห็นของชาวเขมร และพี่น้องชาวไทยเราจำนวนหนึ่ง ที่พูดถึงชาวเขมรที่โพสต์ขายขนมไทยในโซเชียลมีเดีย ผ่านไป 5-6 ปีจากที่เคยโพสต์ขายขนมไทย เคลมเป็นขนมเขมรหน้าตาเฉย การบิดเบือนข้อมูลในลักษณะแบบนี้ของชาวเขมร มันก็เหมือนเป็นการกัดกร่อนกัดเซาะวัฒนธรรมไทย อาจทำให้ผู้คนทั่วไปเข้าใจผิดเกี่ยวกับขนมไทย เพราะแม้แต่ทูตอังกฤษที่ประจำอยู่ที่กัมพูชา ยังมีความเชื่อว่าขนมไทยคือขนมเขมร ตามที่ได้พูดถึงไปแล้วเมื่อช่วงต้นคลิปนะครับ จากการที่เพจอาเซียนสกายไลน์รวบรวมภาพที่ชาวเขมรเคยโพสต์ขายขนมไทย แล้วไม่กี่ปีผ่านไปเคลมเป็นขนมเขมร ก็ถือว่าเป็นข้อมูลหลักฐานที่ใช้หักล้างการเคลมขนมไทยของชาวเขมรได้เหมือนกันนะครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดที่ทางสารพัดสารพันรวบรวมมานำเสนอกันในคลิปนี้นะครับ ชมคลิปแล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง กับประเด็นต่างๆ ในคลิปนี้ ร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองและร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ มีการใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษาต่างประเทศ บางความคิดเห็นอาจจะสื่อความหมายได้คลาดเคลื่อนไปก็ต้องกราบขออภัย และสำหรับคอมเมนต์ที่มีคำพูดไม่สุภาพ หรือใช้ถ้อยคำที่รุนแรงต้องมีการปรับเพื่อให้เกิดความเหมาะสมกับการนำเสนอนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป หากมีข้อมูลคำพูดใดคลาดเคลื่อนไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ และก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ รบกวนกดติดตามสารพัดสารพันช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องสารพัดสารพันถือเป็นการสนับสนุนและให้กำลังใจในการทำคลิปกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอให้ทุกท่านสุขกายสบายใจมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ และร่ำรวยกันทุกคนเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ